สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งกับเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์อันน่าอัศจรรย์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตรกัน หลายคนสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตรคืออะไร แล้วเกี่ยวข้องอย่างไรกับตัวเรา ถ้าอยากรู้ก็ตามมาเลยค่ะ เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม และสินค้าส่งออกที่สร้างรายได้ให้กับประเทศส่วนใหญ่ เป็นสินค้าทางการเกษตร ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรเข้ามามีบทบาทสำคัญในวิถีชีวิต และการพัฒนาประเทศ เนื่องจากเทคโนโลยีดังกล่าวช่วยเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของสินค้าให้มากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดผู้บริโภค มาถึงตรงนี้เพื่อนๆคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเทคโนโลยีชีวภาพคืออะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปถามพี่ยูเรนัสกันดีกว่าค่ะ
เทคโนโลยีชีวภาพ หรือ Biotechnology คือ การใช้เทคนิคหรือกระบวนการต่างๆ ในการนำสิ่งมีชีวิต ชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิต หรือผลิตภัณฑ์ของสิ่งมีชีวิต มาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อมนุษย์ในด้านต่างๆ เช่น ด้านการแพทย์ ด้านการเกษตร และอุตสาหกรรม
เทคโนโลยีชีวภาพด้านการเกษตรที่กำลังมาแรงในตอนนี้มีหลายรูปแบบด้วยกัน เช่น การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช การผลิตปุ๋ยน้ำชีวภาพ หรือที่รู้จักกันดีในนามของ GM การแปรรูปอาหารหรือผลิตผลทางการเกษตรที่นำเอาเชื้อจุลินทรีย์คุณภาพสูงมาใช้ และอาหารดัดแปลงพันธุกรรม หรือ GMO ที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันในวงการเทคโนโลยีชีวภาพ ว่าปลอดภัยหรืออันตรายต่อการบริโภค หลังจากที่เพื่อนๆมีความเข้าใจแล้วว่าเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรคืออะไร แล้วมนุษย์เรานำเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรมาใช้ประโยชน์อย่างไร เราจะไปดูการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้มีขั้นตอนอย่างไร งั้นไปถามพี่ยูเรนัสกันเลยค่ะ
น้องๆครับ ขั้นตอนในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้นั้น มีอยู่ 3 ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกันก็คือ ขั้นตอนแรกทำการคัดเลือกสายพันธุ์ที่ต้องการ จากนั้นนำไปทำความสะอาด และเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือ การตัดเนื้อเยื่อในห้องตัดเนื้อเยื่อ ซึ่งห้องนี้จะต้องสะอาดมากๆ เนื่องจากต้องทำการตัดเนื้อเยื่อกล้วยไม้ ในสภาพที่ปลอดเชื้อ เพื่อป้องกันการติดเชื้อและใช้การไม่ได้
เพื่อนๆคงได้เห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าปัจจุบันได้มีการนำเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรมาใช้กันมากขึ้น แต่ก็ใช่ว่าเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรจะมีข้อดีและประโยชน์เพียงอย่างเดียว ข้อเสียของการใช้เทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรก็มีเช่นกัน ซึ่งข้อเสียที่เห็นได้เด่นชัดได้แก่ ปัญหาการใช้เทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรในการดัดแปลงพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตต่างๆ เช่น พืชผลทางการเกษตร สัตว์เศรษฐกิจบางประเภท และการแปรรูปอาหารต่างๆ ที่พบในปัจจุบันเป็นต้น หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของอาหาร GMO ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าปลอดภัยในการบริโภคอย่าง 100% ดังนั้น การนำเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรมาใช้ ควรนำมาใช้อย่างเหมาะสม ไม่เช่นนั้น อาจทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาก็เป็นได้ ก่อนจากกันวันนี้ก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เพื่อนๆได้ทำเช่นเคย ซึ่งกิจกรรมที่เราจะมาทำกันในวันนี้นำมาจากใบงานเรื่องเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตร โดยให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อที่สนใจศึกษา แล้วไปค้นคว้าหาคำตอบตามประเด็นที่กำหนดให้ จากนั้นนำคำตอบที่ได้มาอภิปรายกับเพื่อนๆในห้องเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ สนุกกันไหมคะเพื่อนๆ กับเรื่องราวเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร รับรองว่าเรื่องที่เราจะได้เรียนรู้คราวหน้า สนุกไม่แพ้กันอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ